สวัสดีค่ะ วันนี้หนูดีนะคะ จะมาคูณเลขนะคะ8บวก2ก็จะได้10นะคะ9บวก1ก็ได้10นะคะ ถ้า8ลบ1ก็ได้7ถ้า2คูณ1ก็จะได้2โอเคค่ะนี่คือ
ดังนั้น8 คูณ 9ได้เท่าไหร่คะ
8 คูณ 72 นะคะ
เก่งมากค่ะ ต่อไป
7คูณ8 7กับ3นะคะก็จะได้10นะคะ8คูณ2นะคะก็จะได้ 10
8 บวกอีก2เป็น10ค่ะ
ต่อไป เราเอา7ลบอีก2
7ลบ2ได้เท่าไหร่นะ
ได้5
7ลบ2ได้5ต่อไป
ต่อไป
เอา 3 คูณ
5 3 คูณ2 3 2 6นะคะ
ได้6ดังนั้น7คูณ8ได้เท่าไหร่คะ
56
56ค่ะ เก่งมากค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับคลิปของน้องหนูดีนะคะ น้องหนูดีท่องแม่สูตรคูณได้แค่แม่2กับแม่3แต่อยากคูณเลขแม่7แม่8แม่9ทำยังไงเราไปดูกันเลยค่ะ8คูณ7เราจะใช้วิธีก็คือว่า8ตัวนี้นะคะขาดอีก2ใช่ไหมคะหรือว่าบวกอีก2ถึงจะมีค่าเท่ากับ10เราก็ใส่เลข2นะคะต่อไป7บวกอีก3มีค่าเท่ากับ10ใช่ไหมคะเราก็ใส่เลข3จากนั้นใช้วิธีการก็คือนำ8ตัวนี้ลบกับ3หรือว่าใช้7ลบกับ2ก็ได้ค่ะซึ่งมีค่าเท่ากันนะคะซึ่งมีค่าเท่ากับ5นะคะต่อไปเราใช้วิธีการก็คือเอา2กับ3มาคูณกันนะคะ2คูณ3เป็น6ดังนั้น8คูณ7มีค่าเท่ากับ56ค่ะซึ่งใครท่องแม่สูตรคูณได้แล้วจะบอกว่าวิธีนี้ยากแต่ถ้าน้องตัวเล็กๆที่ยังท่องแม่สูตรคูณไม่ได้เขาสามารถใช้วิธีนี้ได้ค่ะเรามาดูข้อต่อไปค่ะ7คูณ7ค่ะทำเหมือนเดิมเลยนะคะ7บวกอีก3มีค่าเท่ากับ10 7บวกอีก3มีค่าเท่ากับ10จากนั้นนำ7มาลบ3นะคะแบบไหนก็ได้นะคะ7ลบ3มีค่าเท่ากับ4ต่อไปนำ3มาคูณ3เป็น9ดังนั้นหมายความว่า7คูณ7เป็น49ค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ7คูณ6ค่ะ7บวกอีก3มีค่าเท่ากับ10 6บวกอีก4มีค่าเท่ากับ10ค่ะใช้วิธีการลบนะคะทะแยงแบบนี้นะคะ6ลบ3หรือ7ลบ4ก็ได้นะคะซึ่งมีค่าเท่ากับ3นั่นเองนะคะต่อไปตรงนี้ค่ะเรามาสังเกตดูตัวนี้3คูณ4ได้12ซึ่งเป็นตัวเลข2หลักเวลาเราเขียนตัวเลข2หลักให้เขียนแบบนี้นะคะเนื่องจากว่าเราจะต้องใช้แค่หลักเดียวเท่านั้นนะคะเราจะใช้วิธีการก็คือนำเลข1ตัวนี้ไปทดข้างหน้ากลายเป็น1บวกอีก3ก็จะกลายเป็น4ดังนั้นข้อนี้จะมีค่าเท่ากับ42นั่นเองค่ะ7 6 42ค่ะ